สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาน้องทรายทองออกมา เล่นที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ คุณพ่อจ๋า ในห่วงยางหนูในห่วงหนูห่วงหนูอุ้ยห่วงก็พังหมดแล้วนะคะ
ห่วงหักห่วงหัก
ห่วงหักแล้วห่วง ห่วงไหนห่วงหายห่วงเลยนะคะ
หายห่วงหาย
ห่วงไม้หักหมดแล้วนี่ คุณพ่อไม่ซ่อมให้หนูเล่นเด้อยากเล่นห่วงแล้ว
ไปแลนมาด้วยแม่แลนไปเข้าคอกเขาทำไมมาด้วย
<laughs> ไม่เล่น ไม่มีห่วงเล่นนะคะ มีแต่ล้อรถล้มอยู่
เล่นล้อไปเล่นล้อ
เล่นล้อเออแม่แหลนเล่นแรงเด้อเวียงมาหาแม่อ่อย คุณพ่อก็นั่งกับไม้นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ต้นไม้โดดเฮ้ยจะโม้โอ้ยยังคือดอนเลย
<laughs> ตัว
อาบน้ำดำเมี่ยมมาถึงนี่ดอนแล้ว
<laughs> ห่วงหักห่วงหักไม่มีห่วงเล่นเลยนี่อุ้ยมีใครซ่อมเลยนะคะ มีแต่ล้อรถ
รอรถห้างๆนี่จะพูด
ล้อรถ ล้อรถก็ห่างๆ
อืม อืม
อืม
จะโม้แล้ว
อืมมาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้มาแต่เช้าเลย
จะโม้
มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ได้เข้ามาก่อนเพื่อนเลยวันนี้ นั่งเออนั่งล้อรถนั่นแหละคุยกันแล้ว คุยกันนะบอกแม่แม่นะ มาบอกอะไรแม่แม่วันนี้มาบอกอะไรแม่แม่ เอฟ ซี
หาไม้มาซ่อมมาให้หนูหน่อยพ่อ
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ คุณแม่จ๋านะคะ มาอีกแล้วมาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ <laughs> นี่คุณพ่อไม่ซ่อมให้หนู
หาไม้ หนูอยากเล่นห่วง
ไม่มีห่วงเล่น
คุณแม่เล่นล้ออะไรเนี่ยตุบตับตุบตับ
ไม่มีห่วงเล่นเลย
อืมเสียงเขียวเลย
อืม
อืม ไปเล่นกับแม่ไป
ไม่ไปค่ะ
อืมคุณแม่เล่นอะไรเนาะ มันจะเป็นเผือก
ตึ๊บ ตึ๊บอ่าแม่โยนมาแล้วเรื่องห่วงหัก
ระวังด้วยสายทองแม่โยนระวัง
ไม้หักไม้หักไม้หัก
ไปเล่นไปเล่นไปโอ้ไม้เลยไม้ร่วง อืมอืมอืม นี่ละคุณนั่ง
นู่นเพื่อนมาแล้วพอ
มาแล้ว
โอ้นู่นทองคำมาแล้ว
อืม เล่นเหรอ
โอ้ไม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 ้ดีดไม้ดีด ไม้ดีดทองคำก็จะเดินเข้าทางไหนนี่
มานี่เลย อืม อยากเล่นกับแม่
อยากเล่นห่วงแต่ไม่มีห่วงเล่นนะคะ ไม่มีใครซ่อม หักแล้วหักเลยนะคะห่วงบ้านหนูนี่ <laughs> เลาะไปเลาะมามีแต่ มีแต่ล้อรถนอน เต็มพื้นเลย
อืม
<laughs> เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาเลย
เล่น แม่วนแม่เล่น
คุณแม่ก็เล่นเหมือนเด็กด้วย อ้อนพ่อว่าพ่อซ่อมห่วงให้หนูหน่อยพ่อ เมื่อไหร่จะมาซ่อมให้หนูได้เล่นเนี่ยออกกำลังกายขาหน่อยเร็วนี่
ไม้น้ำท่วมเอายากด้วยนี่จะไปเอาที่ไหนไม้
ไม้ก็น้ำท่วมหมดเลยนะคะ แม่แหลนเล่นทำไมไกลเลย ดูแม่แหลน
ไม่เหลือไปไหนแล้ว
ไปหาเล่นอะไร
เล่นจนเข้าป่าแล้วไปเลาะแม่เลย
<laughs> ไม่ไป
ไปไหม
จะไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
<laughs> ไม่ไปไม่ไป
อืม
เดี๋ยวดูแม่แหลนเล่นเออเออเออ
อืม
แม่แหลนไปเล่นอะไรไปลื้อไม้ทำไมแม่แหลน ขยะทั้งนั้นนะคะตรงนั้นน่ะ
อืม
นั่นนาง
ให้ดูแม่ พ่อดูให้ก่อน แลนมาแลนมานี่เด้อมาเด้อหอมมานี่มามาแลนมา มาหนูมาหอมมาเด้อ มาหอมมาด้วย
ปุ่มปุยปุ่มปุยวิ่ง
หอมมาเร็ว หอบล้อมาด้วยเด้อมามืออย่าพาลูกไปเล่นกองไม้มาเด้อ
มันเดินไม้เดินไม้อันตรายมากมา
มานี่มาหอมมาเก็บมาเออเออโยนมาเออ
เออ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  เออเอออันนี้ก็วิ่งอย่างเดียว
มาเก็บมา แม่สนุกกว่าลูกอีกแม่เนี่ยเออเออ
อันนั้นก็เล่นอย่างเดียว
เออ คุณแม่สนุกกว่าคุณลูกอีก
อืม
เออ
ออกกำลังกายขานะคะเอ้ยสายทองก็จะเอาล้อใหญ่มาเออ เขตอันตรายแล้วนี่
เลี้ยงลูกบอลดีมาก
<laughs> น้ำก็ขึ้นแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าดูน้ำขึ้นนะคะ
แลนแลนเดี๋ยวโดนลูก
น้ำขึ้นแล้ว
เนี่ยเป็นนักกีฬาเว้ย
ตุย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 นาน ไม่ได้เล่นน้ำแล้วน้ำลึกแล้วน้ำขึ้นมาเยอะแล้ว
ได้ไม่ถ่ายครับ
ถ่ายแล้ว นั่นเล่นดีกว่าคุยกับพ่อต่อดีกว่า
หนูหนู คุย หนูจะโม้แล้ว
<laughs> คุณตาเก๋ไม่กล้ามากลัวสายทอง นี่แม่แหลนแม่แหลน
เอาเล่นกัน เล่นเลยเล่นเลย ไม่รัน
เล่นไปห่วงอย่างนั้นแหละลูกเล่นอย่างนั้นแหละออกกำลังกายขานะคะห่วงล้มห่วงล้ม ไม้ผุไม้ผุน่านน่านเอ้ยนอนบนห่วงก็ได้ ดูลีลาทรายทองนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> เล่นอะไรอย่างนี้
แอนระวัยลุกลุกขึ้นนะ
ลูกไม่ได้หัวซักเลยหัวซักกระเทียมเหรอ กุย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 ว้ายมอมแมม คนแมมแมม ชุบแป้งทอดเลยนี่ เล่นอะไรก็ไม่สนุกเลยนี่ ไม่มีห่วงเล่นไม่สนุกเลย แม่เหรียญเล่นอะไรก็สนุกสนุกแม่เหรียญนะ
เออหนีแล้วตามตามมาแล้ว
ตามไปตามไป
ไปถอยไปถอยถอยถอยเข้าคอกแล้ว
ไปเข้าคอกปะ
เข้าคอกเราปะ
อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยอ่ะคอกหนูอยู่ตรงไหน
ไปเข้าคอก
คอกหนูอยู่ตรงไหนคอกหนูอยู่ตรงไหนไปเดินเดิน
เข้าคอกรอเพื่อนๆก่อน มามามา
ก่อนเพื่อนยังไม่มานะคะ
มาแล้วมา มาลงมา
ไปไปไป เออแมงมีหลาย
ช้างมีช้าง
อืมเข้าคอกนะคะคอก บริเวณคอกนะคะตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย ไปกลับไปเข้าคอกหนูในคอกหนู พาแม่แม่ดูคอกหนูหน่อย <laughs> คอกหนูหน่อยเนี่ย
มาแล้วมา
<laughs> ใครจะเข้าคอกไหมนี่จะเข้าไหมคอกนี่ชอบไหมคอกหนูเนี่ยเข้าคอกแล้วนะคะ
ไปแลนมา
คอกส่วนตัวนะคะแม่แม่คะ
มาแลนมา
คอกทรายทองส่วนตัว เดินก่อนแม่อีก
น้อยคอกน้อย
คอกน้อยนะคะ <laughs> น่านเรียบร้อยเลย
โอ้คอกน้อย
ขังคอกไว้แล้ว <laughs> หญ้าไม่มีให้กิน ไหนไหนไหน ไหนไหนตัวอ้วนไหนตัวอ้วน นั่นนั่นนั่นเอ้ยอยู่ในคอกแล้ว ยายยายไอออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ห้ามห้ามห้าม
ถอยถอยถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยถอยผมค่อย
เข้าไปคืนเข้าไปคืนลูก
จะตกตะปูให้ผมมันถอนถอยถอย ให้มัน
เข้าไปคืนเร็ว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 เข้าไปคืนเร็วเร็ว
ถอย ถอยเลย ถอยไป
เออเข้าไปคืนแล้ว ออกไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาออกนะคะรวมกลุ่มก่อน รวมกลุ่มก่อนค่ะ รวมกลุ่มก่อนค่ะ ทรายทอง นั่นไม่แหลนไม่แหลน ไม่แหลนจ๋าไม่แหลนจ๋า <laughs> ยังจ้า
น้อยเอามีดมาด้วยเอามา
อะไรเอาไม้มีดมาแล้ว บริเวณคอกทรายทองนะคะ อาจารย์เอ๋แล้วจ้าเอ๋แล้วจ้าเอ๋จ้าเอ๋ว้ายว้ายโดนขังคอกแล้ว ทำอะไรเนี่ยทำอะไรหนูเนี่ย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
แลนแลนอย่าขึ้นแลน
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทรายทองเอ้ย ทรายทองเอ้ย ว่าไม่ไม่ลายตาเลย คุณพ่อก็ทำสูงไว้ให้เลยนะคะ ไม่งั้นปีนโดนปีน เด็กจะปีน เด็กขี้ดื้อจะปีนคอก เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะเออโดนขังคอกแล้ว <laughs> อยู่ในคอกก่อนนะคะ เที่ยวแค่นั้นแหละวันนั้นเท่านั้นแล้วก็พอแล้ว เดี๋ยวออกจากคอกคุณพ่อก็จะพาเดินต่อนะคะทำกิจกรรมก่อนนะคะ ทำกิจกรรมรอแขกแขกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่ มีไหมเนาะวันนี้จะมีไหมเนาะนี่ เงียบสงัดเหมือนเดิมนะคะไม่มีจ้าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่เลย เงียบหมด อ่ะเงียบหมดเลยนี่ทรายทองวัน เล่นต้นไม้ดีกว่านะคะ มันก็เล่นต้นไม้ดีกว่า ไหน ยืนทำอะไรวะยืนชนเสาละ <laughs> อ่ะยืนชนเสาแล้วนี่ นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อ่ะ bye bye ค่ะลูก bye bye ค่ะเด้อ <laughs> จ้า bye bye ค่ะ